คลิปนี้นะครับ เรามีรุ่นนี้เลยครับ Yamaha FINO รุ่นนี้เป็นตัวคาบูรุ่นแรก ๆ เลย มีปัญหาก็คือว่าเวลาเราบิดคันเร่งออกตัวใช่ไหมครับ เกิดเสียงดังแคกๆๆๆลักษณะเหมือนเสียงพวกเหล็กขูดกันนะครับ เหมือนลูกปืนจะแตกอะไรประมาณเนี้ย มันน่าจะเกิดจากเสียงฝั่งทางฝาครอบสายพานนะครับ พอตัวชุดฝาครอบสายพานออกมาแล้วนะครับ เจอสาเหตุอันดับแรกสายพานนะ มันแหว่งนะครับ มันแหว่งมันก็หย่อน ก็เลยเจอสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือ เศษของสายพานใช่ไหมที่มันแหว่งออกมานี่แหละ มันอยู่ไปค้ำอยู่ในตัวมูเล่หลังนะครับทำให้มูเล่หลังเนี่ยมันถ่างตลอดเวลาเลยนะครับ ปกติแล้วทำงานแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดใช่ไหมมันจะต้องเด้งกลับ แต่คราวนี้เมื่อมีเศษมาค้ำอยู่ มันก็เด้งกลับไม่ได้ สายพานมันก็หย่อนพวกชุดพวกเนี้ยมันก็เด้งกลับไม่ได้ ชุดขับหน้านะครับ มันก็หลวมเพราะสายพานมันหนีบไม่แน่นใช่ไหมก็เลยทำให้การเกิดเป็นเสียงลักษณะคล้ายๆ เสียงเหล็กขูดกันนะครับ